ต้นกระบากนี้น่าจะสักประมาณ2 คนโอบนะครับนี่ ต้นนี้ใหญ่นะครับผู้ชมครับโอ้ยความงามนี่ เอ้ยสุดยอดเลยนะครับโหฝั่งนี้เยอะมากครับคุณผู้ชม โอ้ยเมื่อมาดูสิ่งเล็กๆนี่มัน รู้สึกอิ่มเอมใจมากๆครับ เหมือนหัวใจเหมือนเป็นดินแดนแห่งความรักนะครับนี่ คุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับ เนี่ยหินนะครับนี่หิน ความแข็งกับความอ่อนโยนอยู่ด้วยกันได้นะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมยังพาคุณผู้ชมอยู่ที่น้ำตกพลิ้วอยู่นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาท่องป่าอีกสักหนึ่งคลิปนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับเพราะว่าผมได้เห็น ข้อความจากคุณสืบนาคเสถียรนะครับนักปกป้องป่าผู้ยิ่งใหญ่ของไทยนะครับ ท่านได้ให้ ความคิดไว้ว่าสิ่งที่ผมมักพูดอยู่เสมอก็คือป่าเราเก็บไว้เฉยๆก็เป็นการอนุรักษ์ ที่เราได้ประโยชน์โดยที่เราไม่จำเป็นต้องตัดมาใช้ ต้นไม้ให้อากาศให้น้ำ นี่เป็นการใช้ใช่ไหม ใช้โดยที่เราไม่ต้องไปตัดเอาส่วนของมันมาใช้นี่นะครับ ผมชอบข้อความนี้มากเลยนะครับผมก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูป่านะครับ ผู้ที่ให้ประโยชน์โดยที่เราไม่ต้องตัดเนื้อไม้มันมาใช้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ต้นส้มกบนะครับคุณผู้ชมนี่ ก็ถือว่าเป็นพันไม้น่าจะเป็นพันไม้ที่ ไม่ได้เกิดอยู่ในทุกที่ของประเทศไทยนะครับน่าจะเป็นพืชไม้เฉพาะบางถิ่นนะครับเพราะว่า เป็นต้นไม้ที่ผมไม่ค่อยได้คุ้นชื่อเท่าไหร่นะครับส้มกบนะครับนี่ต้นเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ใบของเขานะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ผมว่าบางทีใบของเขาก็คล้ายๆมะไฟนะ ส้มกบนะครับชื่อของเขานะครับ จะมีทางเดินเล็กๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปตามนี้นะครับ ฮึบ นี่นะครับนี่ผมชอบเหลือเกินนะครับนี่คุณผู้ชม ผมชอบสิ่งเล็กๆแบบนี้แหละนะครับ เนี่ย เขาเกิดนะครับนี่คือหินนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ใบของเขานี่มีลักษณะคล้ายๆรูปหัวใจด้วยนะครับเป็นความงามนะครับ เป็นหินหัวใจนะครับนี่ เนี่ยผมว่ามันยิ่งใหญ่นะ ครับ เนี่ยเขาเกิดมาได้นะครับ แล้วก็รักษาชีวิตอยู่ได้จนเขาออกใบสวยๆให้เราดูเนี่ยนะครับ ต้องใช้เวลาขนาดไหนต้องใช้ความอดทนขนาดไหนคุณผู้ชมลองคิดตามดูนะครับ นี่ นะครับ การสร้างนี่ใช้เวลานะครับแต่การทำลายนี่โอ้โหแป๊บเดียวครับคุณผู้ชม อันเนี้ยนะครับสำหรับที่มาสถานที่อย่างนี้ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับก็คือ ผมขอตั้งว่าต้น ใบไม้รูปหัวใจก็แล้วกันนะครับนี่นะครับ ไม่ได้มีที่เดียวนะครับคุณผู้ชมข้างบนก็มีครับนี่ เนี่ย นี่ครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเรียกชื่อว่าอะไรแต่ผมขอตั้งชื่อว่า ใบไม้รูปหัวใจก็แล้วกันเนี่ย เขาไม่ได้มีเยอะนะครับหนึ่งต้นออกมาเนี่ยเขาจะมีแค่หนึ่งใบนะครับนี่ สังเกตดูครับไอ้ใบใหญ่ๆก็เช่นกันครับนี่ เนี่ยมันก็มีแค่นี้เองมันไม่ได้เกิดมาเป็น2ใบ3ใบต่อหนึ่งจุดนะครับนี่ครับ โอ้โห คุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับ เนี่ยหินนะครับนี่หิน ความแข็งกับความอ่อนโยนอยู่ด้วยกันได้นะครับ นี่ โอเคนะครับมีน้ำเป็นผู้คอยประสานนะครับนี่อ่ะตรงนี้ก็มีครับคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดครับเนี่ย นี่ครับต้น ลักษณะเช่นนี้จะมีเยอะครับเนี่ย เขาก็จะเกิดตามร่องหินนะครับ สวยครับนะครับนี่นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับตีนตุ๊กแกนะครับ อ่ะมาดูอีกต้นหนึ่งครับคุณผู้ชม อันนี้นะครับเป็นต้นแบบลักษณะแบนๆหน่อยนะครับนี่ เขาก็จะเกาะเกี่ยวขึ้นมาอันนี้จะต้นใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าไอ้สองต้นที่ผ่านมานี่ครับ ก็ถือว่าเป็นความงามอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ หินอีกก้อนหนึ่ง นี่ครับ คิดดูว่ากว่าเขาจะปีนขึ้นมาได้ขนาดนี้ เขาจะใช้เวลานานขนาดไหน ความพยายามของเขานะครับ เห็ดเล็กๆก็มีครับคุณผู้ชมนี่ครับเห็นไหมครับ เห็ดที่เกิดอยู่บนใบไม้นะครับเยอะเลยครับเนี่ย มันมีสิ่งเล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่นะครับเป็นความสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ อ่ะพามาดูความงาม สิ่งนี้ของสิ่งเล็กๆอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ยหยาดน้ำหยดน้ำนะครับนี่ เขาอยู่ตรงนี้นะครับ หยดนี้นะครับ เนี่ยสวยครับ เป็นเหมือนประกายเพชรนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนแสงแดดส่องนะครับ เนี่ย พืชที่มันอยู่ บนดินนะครับนี่ ต้นเล็กๆน้อยๆนี่นะครับพวกเขาล้วนแล้วแต่มีค่านะครับ อันนี้เขาเริ่มต้นใหญ่แล้วเนาะ ทีนี้มาดูต้นเล็กๆที่เขาเกิดมาใหม่นี่ครับ เนี่ย เขาเกิดมาจากไหนเอาผมจะลองหาต้นกำเนิดให้ดูนะครับนี่ ครับ เขาก็เริ่มต้นจากต้นเล็กๆแบบนี้แหละนะครับนี่ ขอจะมีความชื้นนะครับ มีเผ่าพันธุ์ของเขา เขาก็สามารถกำเนิดนะครับมาเติบโตยิ่งใหญ่ได้ ครับ ทุกสรรพสิ่งในโลกนะครับล้วนแล้วแต่ รักชีวิตตัวเองนะครับอยากจะมีชีวิตรอดดิ้นรนเอาชีวิตรอดนะครับ ฉะนั้นนะครับการที่ คนเรามีเมตตาจิตต่อกันนะครับ รักในธรรมชาติรักในสิ่งแวดล้อมรักในผู้คนและสัตว์ต่างๆผมว่าเป็นสิ่งที่ทำให้โลกเราสวยงามนะครับคุณผู้ชม เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมดูตรงนี้ครับ นี่คือความรักความผูกพันกันของธรรมชาติของต้นไม้ เห็นไหมครับนี่ เนี่ยเขาอาศัยอยู่กับต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นกล้วยไม้นะครับ วันนี้ต้นเขายังเล็กอยู่แต่ต่อไปดูสิครับน่าจะเติบใหญ่ขึ้น เขาอาศัยเปลือกไม้นะครับ ในการยึดเกาะและหาอาหารนะครับ ในขณะที่ต้นไม้ต้นนี้ก็ยังคงยืนหยัดนะครับตัวเองอยู่ได้ ในป่าอย่างสวยงามนะครับ เป็นการพึ่งพาอาศัยกันที่ดีมากๆเลยนะครับผมเลยชอบมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูต้นไม้ใหญ่ๆบ้างเมื่อสักครู่นี้นะครับเราดูแต่ สิ่งที่มันเป็นสิ่งเล็กๆนะครับนี่ มาดูต้นกระบากครับคุณผู้ชม นี่ มีป้ายบอกชัดเจนนะครับต้นกระบากนี้น่าจะสักประมาณ2 คนโอบนะครับนี่ ต้นนี้ใหญ่นะครับ นี่ครับ ผิวของเขานี่ออกเป็นสีแบบ เข้มๆเลยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่มี ความชื้นสูงนะครับ ความสูงของเขาสูงขึ้นไปโน่นเลยนะครับคุณผู้ชม ต้นกระบากนะครับ ถือว่าเป็นไม้ใหญ่อีกชนิดหนึ่งเลยนะครับ ดูสิครับ ความใหญ่ของเขา นี่ครับ โอ้โห เอาเชือกมัดไว้เลยครับเป็นเชือกเอ็นเลยนะครับเพื่อ ให้ สามารถยึดอยู่ได้นะครับ เนี่ย วันนั้นผมไปเดินป่าผมไปเจอไอ้เครือเถาชนิดนี้แต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้นี่ครับ มันจะเล็กกว่านะครับอันนี้จะเป็นนุ่มๆนะครับคุณผู้ชม จะเป็นนุ่มๆเป็นเหมือนกับ บางๆแบบ เนี่ยเหมือนไม่มีอะไรเหมือนลักษณะคล้ายๆกับฟองน้ำนะครับมันคือเถาอะไรนะครับผมรู้สึกชอบมันมาก เบามากครับเบาเบามากๆเลยนะครับ เขาก็จะเกาะไปตามกิ่งกระบากต้นกระบากนะครับ เคียงคู่กันไปนะครับอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีต้นไผ่ ต้นไผ่นี่ข้อหนึ่งประมาณ2 ศอกเลยนะครับ โอ้ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็จะเป็นทางเดินป่านะครับนี่อู้อันนี้ใหญ่ครับคุณผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูสัตว์ตัวหนึ่งนี่มีตัวหนึ่งใช่ไหมครับ เขากำลังพึ่งพาอาศัยอยู่นะครับนี่นะครับเขาไปแล้วนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ จิ้งจกนะครับแต่ว่าคงไม่ใช่หรอกนะครับมันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเนี่ย ผมก็ยังยืนยันอีกเช่นเดิมว่าไอ้ต้นรูปหัวใจเนี่ย มันจะมีใบเดียวมันไม่มีหลายใบในหนึ่งต้นนี่มันจะมีใบเดียวนี่ครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นใบเล็กใบใหญ่ขนาดไหนนี่อันนี้ใบใหญ่นะครับนี่ เขาก็ยังมีใบเดียวอยู่นะครับ มันเท่มากเลยนะ น่าจะมีแค่ใบเดียวนี่แหละนะครับคุณผู้ชม โอ้โหฝั่งนี้เยอะมากครับคุณผู้ชม โอ้ยเมื่อมาดูสิ่งเล็กๆนี่มันรู้สึกอิ่มเอมใจมากๆครับ เหมือนหัวใจเหมือนเป็นดินแดนแห่งความรักนะครับนี่เนี่ย นี่ครับ โอ้โหสวยมากสวยมากผมชอบ นี่ครับ ตามหินทางเดินต่างๆเนี่ยโอ้โหผมจะพาไปดูครับ ว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับ วันนี้ผมได้มาดูสิ่งเล็กๆนะครับหลายคลิปที่ผ่านมาผมพาไปดูต้นยางนาใหญ่ผมพาไปดูต้นไม้ใหญ่ๆแต่วันนี้ ผมมาดูพืชเล็กๆแบบนี้ผมก็มีความสุขได้เช่นกันเนาะ เนี่ยมาดูฝั่งนี้บ้างครับคุณผู้ชม เนี่ยไอ้ไม้เลื้อยๆนี่นะครับ ตามหินตามอะไรนี่ครับนี่ ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดอกไม้ก็ร่วงโรยลงมานะครับนี่น่าจะเป็นพวก ตระกูลพฤกษ์นะครับ นู่นข้างบนนะครับ ดอกของเขาร่วงโรยลงมานะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ เนี่ยแต่ว่ามันก็เหมือนกันอีกก็คือมันมีอยู่ไอ้กิ่งเดียวนี่นะครับ ออกมานี่ นะครับ ออกมาใบเดียวแบบนี้นะครับมันแปลกเนาะ ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่า ไอ้พืชแบบนี้ก็มีอยู่ คุณผู้ชมครับข้างหน้าอีกมีอีกครับเยอะแยะเลยครับนี่ โอ้โหเดี๋ยวไปดู ครับนี่ครับ เนี่ยครับ โอ้โหตรงนี้เยอะมากครับ เนี่ย คุณผู้ชมครับโอ้ยความงามนี่ เอ้ยสุดยอดเลยนะครับ เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับไอใบหัวใจผมก็มี ไอตัวนี้ก็มีนะครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ละลานตาไปหมดเลยครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ เนาะ อันที่สำคัญนี่แหละครับเขาเกิดอยู่บนหินนี่แหละ ผมก็เลยรู้สึกชอบเขามากนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาดูสิ่งเล็กๆนะครับให้คุณผู้ชมได้ ดำดิ่งไปกับอารมณ์ความรู้สึกนะครับแห่งป่านะครับ พาคุณผู้ชมรู้ว่าสิ่งเล็กๆก็มีความสวยงามเช่นกันนะครับ ก็เมื่อมีสิ่งใหญ่ก็ต้องมีสิ่งเล็กคู่กันเนาะนะครับ เราอยู่ด้วยกันอย่างสมดุลอย่างมีความสุขเช่นนี้นะครับทั้งคนทั้งพืชทั้งสัตว์ต่างๆนะครับก็จะอยู่ในโลกของเราได้อย่างมีความสุขด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอส่งความปรารถนาดีนะครับส่งความรักไปถึงทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ